สำหรับเทปที่สามผมจะพูดถึงเรื่องการถอยหลัง ซึ่งเป็น เทปแรกนะครับในรอบปีที่ถ่ายเรื่องของการรถมีจอให้ดูสำหรับรถที่มีจอบางคนบอกว่ามันจะง่ายนะครับเนี่ยจอตรงนี้ เวลาถอยหลัง มันจะถอยเข้าไปในซอกที่จัดเตรียมไว้ให้ได้ไหมนะมาดูพร้อมกันนะครับอ่ะไปเลยครับ ให้เน้นดูจออย่างที่เรามีนั่นแหละ แล้วก็ประกอบกับกระจกที่เราพอดูเป็นนิดหน่อย ดูซิว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าถอยหลังได้นะครับ อ่ามาดูพร้อมกันทั่วประเทศนี่แหละนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยรถมีจอขับสบายๆนะครับ ผมจะดูว่ามันจะเข้ามาได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยจะให้ถอยหลังเข้ามาในเนี้ยผมจะดูนะครับว่าจะจะโอเคไหมนะครับ <coughs> อ่าตอนนี้กำลังใช้ทักษะในการดูจอกับการดูกระจกอยู่นะครับ ดูว่าจะสามารถถอยหลังเข้ามาในช่องแคบ ก็ไม่ถือว่าแคบนะครับ ก็ถือว่ารถกระบะรถอะไรก็เข้าได้เหมือนกันนะครับ ดูนะครับว่าจะสามารถถอยหลังออกมาจนสุดได้ไหมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับเทปนี้ผมมาสอนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ถ้าชอบวิธีการสอนนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับอ่ะรีบกดมาครับ อย่ารออย่าช้า เสียเวลาเวลานะครับผม
ยากยากดูจอยากกว่า